ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมะรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
เจ้าตัวไม่อยากสอบนะครับแต่คนอื่นก็มักจะมองว่า น่าจะไปสอบเพื่อความเจริญก้าวหน้าตัวเองก็คิดว่าทำระดับห้าให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้วนะฮะทำสุขภาพให้แข็งแรงสุขภาพจิตให้สดชื่นโดยการปฏิบัติธรรมทำจิตใจให้สงบดีกว่าต้องเป็นผู้บริหารระดับหกซึ่งมีปัญหาต่างๆซึ่งหากทำใจให้สงบได้แต่เจ้าตัวว่าดิฉันยังหวั่นไหวอยู่นะครับใจลึกๆนั้นไม่อยากเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็คิดว่าก้าวหน้าในทางธรรมดีกว่าในชีวิตอยู่โดดเดี่ยวแต่ไม่เหงาคอยติดตามดูจิตรู้สึกว่าเมื่อไหร่รู้ว่าเมื่อไหร่จิตสงบเมื่อไหร่จิตมีความอิจฉาริษยาพยาบาทมีความทุกข์รู้แล้วก็ปล่อย คราวนี้ปฏิบัติได้ขึ้นขึ้นลงลงขณะอยู่คนเดียวแต่พออยู่รวมกับผู้อื่นก็รู้สึกหงุดหงิดบางครั้งแล้วก็ยังมีความโกรธ อยากได้คำตอบจากท่านอาจารย์ <laughs> ข้อแรกบอกว่า อาจารย์สนับสนุนไหมเรื่องสอบเรื่องระดับหกนี่นะฮะ
คือมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับกับอิทัปปัจจยตาอีกแล้วนะฮะ
อิทัปปัจจยตา มันก็ควรจะดูไปเป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้าหากว่า เรายังรักที่จะทำงานอยู่
ครับ
ที่จะอยู่ในทางโลกต่อไป เราก็ไม่ควรที่จะไป อะไรปิดกั้นตัวเอง
ครับ
ก็ควรจะให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยและในขณะที่ใจเรามีธรรมะอยู่บ้างเราก็รู้ว่าเราจะสอบโดยเราไม่โลภ ไม่โลภว่าเราจะต้องได้แล้วก็ถ้าตำแหน่งมันมีน้อยก็ไม่ต้องแย่งกันอะไรอย่างนี้เราก็ทำไปก็สอบไป ทีนี้การที่เราจะอยากเป็นผู้บริหารหรือไม่อยากเป็นนั้นน่ะ มันก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยอีกเหมือนกันถ้าหากว่าเรายังรักที่จะทำงานแล้วก็อยู่ในวงงานอันนี้ มันก็จะต้องมาถึง คือตำแหน่งนี้จะต้องมาถึงตามเหตุปัจจัยเห็นไหมนี่เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยอิทัปปัจจยตา
อืมต้องมาถึง ครับ
ทีนี้ถ้าเรายังอยู่หน้าที่ของเราก็คือเรียนรู้หน้าที่ของผู้ผู้บริหารให้ถูกต้องให้รอบด้านแล้วก็ทำหน้าที่ของผู้บริหารด้วยความมีคุณธรรม ถ้าหากว่าสามารถที่จะให้ความสุขให้คำแนะนำตักเตือนเป็นกัลยาณมิตรของลูกน้องได้จะเป็นโชคดีของลูกน้องมากเลย ที่มีหัวหน้างานเป็นผู้มีคุณธรรมอย่างนี้ซึ่งกลับจะช่วยนำความสุขสงบเย็นสู่ พวกลูกน้องในที่ทำงานนั้นด้วยก็จึงคิดว่าถ้าทำได้อย่างนี้ไอ้ปัญหาในการบริหารก็คงจะลดลง แทนที่จะเต็มไปด้วยความอิจฉาตาร้อนแข่งแย่งชิงดีกันอาจจะช่วยให้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวร่วมใจในการทำงานที่ทำงานอาจจะมีความอบอุ่นเป็นสุขก็ได้
ครับ
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี